เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โตวันนี้ก็อยู่กับเกม Black Clover M กันอย่างเช่นเคยนะทุกคน ก็ วันนี้ผมก็จะมาสอนคอนเทนต์ในการตีบอส ตีบอสเลสน่ะเนี่ยไอ้บอส งูเนี่ย เนี่ย แพทคิน่าระดับห้อง 7 ว่าเราจะต้องจัดทีมอะไรยังไง แบบสายฟรีเนาะ ก็ทีมที่ผมจัดก็ประมาณนี้นะ ชั้นบนก็จะเป็นมาร์สโลตัสแล้วก็จูเลียสแล้วก็ฟินลันนะ ห้อง 2 ผมก็จะใช้เป็นมิโมซาแล้วก็โกลสแล้วก็โนเอลแล้วก็ชามี่เนาะส่วนของที่ผมใส่ก็ประมาณนี้เลยนะ
弱い者は排除する。それだけ。
เริ่มจากโนเอลก่อน โนเอลนี่ผมใส่เป็น M ATK เป็นหลักเนาะก็ M ATK อยู่ประมาณ 40,000 เนาะ แล้วก็โลตัสนี่ผมใส่เป็นสาย M ATK เลยนี่ damage ก็ M ATK อยู่ 24,000 ต่อมาก็เป็นมาร์สนะมาร์สนี่ผมเน้นไปที่ Defender เนาะ ก็ อยู่ที่ 21,000 ส่วนชามี่ผม เน้นใส่แต่เลือด ก็เลือดอยู่ประมาณ 160,000 เนาะ 160,000 แล้วก็ผมใส่โกดด้วยนี่ โกดนี่ผมใส่เป็นเซต Defender เนาะนี่สังเกตว่า Defender ผมจะอยู่ที่ 17,000 เนาะก็เน้นเอามายืน แล้วก็
治療は私に任せてください。
มิโมซา มิโมซาก็ผมเน้น MATK เนาะเน้นฮิลแรงกันไปเลย แล้วก็จูเลียสนี่ผมใส่เป็นเซต ATK เนาะเพราะว่าผมไม่มีเซตไอ MATK แต่ก็สามารถใช้เซต ATK ไปก่อนได้เนาะถ้าเกิดว่าเผื่อใครไม่มี แล้วก็ฟินลันตัวสุดท้ายนี้ ฟินลันนี่ ผมใส่เป็นเซตป้องกันเนาะเซตป้องกัน เพราะว่าไม่มีเซตความเร็วก็เลยใส่เป็นเซตป้องกันเน้นเอามายืนก่อน ก็ หลักๆก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการใส่เซตตัวละครส่วนการตั้งค่า skill ห้องนี้ผมก็จะเซตประมาณนี้นะนี่มาใช้ประสานแล้วก็ skill 2แล้วก็โลตัส ultimate แล้วก็ skill 2จูเลียสใช้ skill 2ก่อนแล้วก็ ultimate ส่วนฟินลันก็ ultimate แล้วก็ skill 2เนาะคือบอส phase แรกอะจะสบายเพราะว่าเราจะได้ตีอยู่ฝ่ายเดียวบอสมันจะได้ตีอยู่ครั้งเดียว ส่วน phase 2ผมจะตั้งค่าประมาณนี้นะให้มิโมซา ultimate ไปก่อนแล้วก็ใช้ skill 2เนาะส่วนโกดผมให้โกดใช้ skill 2ก่อนแล้วก็ ultimate ส่วนโนเอลนี่ให้กังโลก่อนแล้วก็ ultimate เนาะส่วน น้องชามี่ชุดว่ายน้ำนี่ผมก็ให้ ultimate ก่อนแล้วก็ skill 2เนาะก็โอเคการตั้งค่า skill ก็ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าอาการมันจะเป็นยังไง อ่ะก็โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการตีบอสแพทคีน่านะระดับห้อง7สำหรับสายฟรีก็ถือว่าไม่ยากมากจนเกินไปเนาะในการตีบอสในครั้งนี้อย่างน้อยเราก็สามารถผ่านระดับ7ได้เนาะก็ยังดีกว่าบอสรอบแรกที่เราไม่สามารถผ่านได้เลย โอเคถ้าเกิดว่าใคร มีปัญหาเรื่องการจัดทีมอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้ด้านล่างคลิปเลยเนาะโอเค ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจเน่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ